สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิเกอร์ทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2563 เราจะมาเริ่มกันที่ราศีแรกนะคะ ชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภา เราจะมาดูกันนะคะว่าชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพ โชคลาภมีไหม เจ้านายลูกน้องบริวารคิดอย่างไร ขออภัยนะคะ เจ้านายลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับเราศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยมีหรือเปล่า จะมีคดีความหรือจะมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นไหมหากมีเราจะป้องกันอย่างไร ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้งบางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มาดามด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม ใครที่สนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อมาดามนะคะ เข้าไปที่เพจของมาดามค่ะ ดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชนะคะ ใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพเอาไว้หารายได้เสริม ในช่วงนี้ยุคนี้เนี่ยทำมาหากินอาชีพเดียวมันไม่พอแล้ว มันต้องมีอะไรเสริมเพื่อที่จะได้ให้เรามีชีวิตอยู่รอดได้นะคะทำยังไงที่เราจะมีชีวิตอยู่รอดได้โดยที่เราไม่ต้องออกจากบ้านก็ยังได้เลยด้วยการที่เราเป็นนักพยากรณ์ตอนนี้มาดามเปิดสอนลูกเต๋าออราเคิลออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ search หามาดามณัชคนอ่านดวงนะคะ เรียนง่ายวันเดียวก็จบแล้วก็เข้าใจง่ายด้วย <coughs> หรือใครสนใจอยากจะมาเรียนกับมาดามโดยตรงเลยก็ได้นะคะ มาดามจะเปิดสอนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ใกล้วัดใหม่ยายแป้น ตอนนี้ลูกเต๋าออราเคิลมาดามเพิ่งจะสอนจบไปก็จะสอนอีกทีก็คือสอนภาคพยากรณ์เลย สอน advance ในวันที่ 19 กันยายน ปีพุทธศักราช 2563 นี้นะคะ วันเดียวจบเช่นกัน ค่าเรียนถูกค่ะ1,000 เดียวคุณก็สามารถขอใบประกาศจากทางสมาคมได้เลยด้วยเช่นกันนะคะ หรือใครสนใจอยากที่จะเรียนศาสตร์แปลกศาสตร์ใหม่คือศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโน ซึ่งมาดามเปิดสอนรุ่นแรกไปแล้ว แล้วก็ประสบความสำเร็จ ทุกคนบอกว่าเรียนศาสตร์เดียวเหมือนเรียนหลาย ๆ ศาสตร์รวมกันอยู่ในนั้น ใครสนใจก็ต้นปีนะคะ ต้นปี 64 เดือนมกราปีพุทธศักราช 2564 สัปดาห์แรกวันอาทิตย์แรกของการเปิดทำงาน มาดามจะเปิดสอนมหัศจรรย์โดมิโนนะคะ ใครสนใจก็ติดตามได้เดี๋ยวมาดามจะแจ้งข่าวอีกทีหนึ่งตอนนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่า ราศีเมษ <coughs> ขออภัยนะคะ ในช่วงเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ในเดือนกันยายน ขอสับไพ่ก่อนเนาะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนบ่อยมาดามหวัดลงคอ เวลาพูดไปถ้ามีการกระแอมกระไอต้องขออภัยนะคะว่า เสมหะมาเยอะจริงๆ ขออนุญาตชาวราศีเมษทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับไพ่แทนคุณนะคะ ขออภัยนะคะ กล้องมันอาจจะ จับภาพได้ไม่หมด มาดามก็ขอปรับนิดนึง ขออภัยด้วยค่ะ โอเค <coughs> ชาวราศีเมษนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนเนี้ย ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราอาจที่จะมีความคิดสร้างสรรค์หรือความคิดอะไรที่มันไม่เหมือนคนอื่น แต่ว่าบางทีไอ้ความคิดของเราที่มันไม่เหมือนคนอื่นเนี่ย มันอาจจะทำให้เราไปขัดแย้งกับคนอื่นเขาได้ เพราะฉะนั้นมันเป็นการที่เรียกว่าต้องระมัดระวังเรื่องคำพูด คำพูดที่ขัดแย้งหรือว่าความคิดเห็นอะไรที่เราไม่เหมือนเขา ย้อนแย้งกับเขา มันจะส่งผลทำให้เราเกิดเรื่องเครียดได้นะคะ <coughs> เครียดเพราะความคิดที่เราไม่ตรงกับเขา เราเป็นคนที่บางครั้งในช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่อารมณ์เหวี่ยงง่ายในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ อารมณ์อาจจะเหวี่ยงง่ายทำให้เราเนี่ยทำเรื่องหยุมหยิมเรื่องเล็กๆน้อยๆเก็บเล็กผสมน้อย เรื่องนู้นเรื่องนี้เอามารวบรวมกันแล้วทำให้กลายเป็นเรื่องใหญ่เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยจะถูกมองว่าเป็นคนที่มีนิสัยที่ทำเรื่องเล็กให้มันเป็นเรื่องใหญ่ มันไอ้ความบางทีเนี่ยเราอาจจะคิดว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราพูดออกไปเนี่ยมันถูกต้องในความรู้สึกของเราแต่มันอาจจะไม่ไปถูกต้องกับส่วนรวมก็ได้เพราะฉะนั้นบางทีมันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้เรารู้สึกท้อแท้รู้สึกว่าเราทำอะไรเหมือนเราไม่ประสบความสำเร็จจริงๆแล้วมันไม่ใช่ไม่ประสบความสำเร็จแต่ด้วยเหตุผลที่ว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่ความคิดไม่เหมือนใครเขาเราอาจจะมีความคิดที่สร้างสรรค์ที่ดีกว่าก็ได้แต่บางทีเขาอาจจะไม่ฟังเราที่ไม่ฟังเราเพราะอะไรเราต้องดูว่าคำพูดของเราเนี่ยเราพูดแบบว่าอารมณ์อร่วยไหมหรือเราพูดแรงเกินไปพูดแข็งเกินไปมันก็จะทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นได้ <coughs> ในที่นี้มาดามมองว่าถ้าสำหรับชาวราศีเมษนะคะใครที่ทำตัวน่ารักโอนอ่อนผ่อนตามอารมณ์อร่วยง่ายๆอะไรก็ได้อย่างเงี้ย มันจะมีผู้ใหญ่รักเราแล้วให้การสนับสนุนเราอยู่นะ นี่เรามาดูกันว่าชาวราศีเมษ ในช่วงเดือนกันยายนเนี้ย การเงินจะเป็นยังไงรายได้เป็นยังไงรายได้มาจากความเหนื่อยมาจากความสามารถของเรายิ่งทำยิ่งได้แต่บอกได้เลยว่ามันไม่ได้ได้อะไรมาง่ายๆนะสำหรับชาวราศีเมษเนี่ยต้องเหนื่อยหนักกว่าชาวบ้านเขาอาจที่จะต้องมีปัญหาเข้ามาให้แก้ไขอยู่ตลอดเวลาได้เงินมาจากการที่เข้าไปข้องเกี่ยวหรือไปยุ่งเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนอื่นเขาแก้ไขปัญหาให้เขาอย่างเช่นการเป็นหมอดูก็เข้าไปแก้ไขปัญหาให้เขาอย่างเช่นเป็น อะไรนะ เป็นอู่ซ่อมรถอะอู่ซ่อมรถเราก็แก้ไขปัญหาให้เขานะรถเขาเสียรถเขาพังมาใครที่มีอาชีพอะไรที่ต้องไปแก้ไขกับสิ่งที่คนอื่นเขาเดือดร้อนเราจะได้เงินจากทางนั้นหรือบางทีเราอาจจะกลายเป็นว่ากว่าเราจะได้เงินมามันยากเย็นกว่าคนอื่นเขานะแต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้แล้วก็ทำได้ประสบความสำเร็จแต่เราจะรู้สึกว่าเราท้อจังเลยอ่ะทำไมเราต้องเหนื่อยกว่าชาวบ้านเขาเราถึงจะได้เงินพอๆกับเขานะอันนั้นมันเป็นชะตาฟ้าลิขิตเพราะฉะนั้นมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ <coughs> เรามาดูว่ารายได้น่ะถือว่าไม่ขาดมือนะรายได้มีเข้ามาตลอดและรายได้ดีด้วยขออย่างเดียวต้องกระตือรือร้นอย่าขี้เกียจเท่านั้นเองค่าใช้จ่ายและค่าใช้จ่ายบานเบอะเลยบอกให้รู้ก่อนสำหรับชาวราศีเมษถ้าคุณจะคิดซื้อรถ ซื้อบ้านหรือซ่อมรถหรือแต่งรถหรือว่าจะซ่อมบ้านทำบ้านก็แล้วแต่ ขออภัยค่ะ ต้องให้ระมัดระวังเรื่องงบบานปลายนะคะเพราะว่าเวลาพอลงทุนลงมือทำไปแล้วเรามีเงินอยู่ในมือเราอยากทำว่าเห็นบ้านตรงนั้นตรงนี้มันน่าทำนะตรงนั้นมันน่าทำนะทำอีกแค่นิดหน่อยคำนวณดูงบตัวเราแล้วมันน่าจะพอแต่ผลปรากฏกลายเป็นว่าพอทำไปแล้วช่างบอกว่าน่าจะทำอันนี้นะมันก็จะได้ไหนๆทำทั้งทีแล้วทำทีเดียวไปเลยเราก็ต้องมาคิดมันก็จริงอ่ะงั้นทำไปเลยพอน่าจะทำอันนี้เพิ่มอีกหน่อยนะไหนๆทำทั้งทีแล้วก็จริงพอทำไปทำมามาดูอีกทีกลายเป็นงบบานปลายระวังจะเป็นหนี้สินได้จากการที่เรียกว่าเราไม่คำนวณไม่ไต่ตรองให้ดีพอเขาบอกอะไรดีเราก็เอาไปหมดเนี่ยมันจะทำให้เราอ่ะกลายเป็นหนี้ล้นพ้นตัวได้ทีนี้ถ้าเกิดชาวราศีเมษเดือดร้อนขึ้นมาล่ะ เราจะไปพึ่งใครได้ พี่น้องพึ่งได้ไหมคุณพ่อคุณแม่ถ้ามีชีวิตอยู่เราจะไปพึ่งพาเขาได้ไหมเรามาดูพี่น้องกันก่อนดีกว่าว่าพี่น้องพึ่งพาได้ไหมพี่น้องพึ่งพาได้แต่เราต้องไปพูดไปคุยไปบอกเขานะ <coughs> เขาอาจที่จะ ขออภัยค่ะเสมหะเยอะจริงๆเขาอาจที่จะแบบว่าให้เราพึ่งพาได้แต่เราต้องคุยต้องบอกเขาแล้วเขาก็ดูตามเหตุผลเพราะตัวเขาเองเนี่ยเขาก็มีเรื่องเครียดๆอยู่เหมือนกันนะคะทีนี้ถ้าถามว่าคุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่เราจะพึ่งพาใครได้พึ่งคุณแม่ได้ไหมชาวราศีเมษพึ่งคุณแม่ไม่ได้นะคะคุณแม่เองก็มีเรื่องเครียดเรื่องป่วยอยู่เหมือนกันอาจจะมีเรื่องเจ็บป่วยอยู่หรืออาจที่จะเป็นไมเกรนเป็นนู่นเป็นนี่เป็นความดันหรือเปล่าเพราะฉะนั้นน่ะคุณแม่สุขภาพไม่ค่อยดีอยู่อาจจะให้เราพึ่งพาไม่ได้ถามว่าแล้วถ้าไปพึ่งคุณพ่อล่ะพึ่งได้ไหมคุณพ่อก็พึ่งไม่ได้คุณพ่อเป็นคนท้อง่ายเครียดง่ายเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษจึงพึ่งคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้แต่ถ้าพี่น้องยังพอพึ่งพากันได้อยู่แล้วถ้าเกิดเราเดือดร้อนจริงๆเราไม่มีพี่น้องเราเป็นลูกตัวคนเดียวเราจะไปพึ่งเพื่อนฝูงได้ไหมถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาเราเคยมีน้ำใจกับเขาเราก็อยากจะดูว่าแล้วเราจะไปพึ่งเพื่อนฝูงได้ไหมเพื่อนฝูงในที่นี้บอกได้เลยว่าถ้าไปขอการพึ่งพาจากเขาเราพึ่งได้เหมือนกันนะเราขอไปสัก10เราอาจจะได้แค่1เท่านั้นเองเพราะว่าเขาเองเขาก็แย่อยู่เหมือนกันนะคะเพื่อนที่พึ่งได้ก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีให้เราพึ่งสักเท่าไหร่แต่ไอ้เพื่อนที่พึ่งไม่ได้เขาอาจจะมีแต่เขาไม่ให้เราพึ่งนะมันก็จะเป็นลักษณะนั้นไปนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าชาวราศีเมษเนี่ยถ้าทำงานทำการอยู่นะมีเจ้านายเนี่ยคุณพึ่งเจ้านายได้เพราะเจ้านายรักคุณอยู่นะคะดังนั้นนะคุณก็ต้องไปพูดดีๆกับเขาไปบอกเหตุถึงเหตุผล และว่าเรามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแล้วปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เรียกว่า สมควรแก่การช่วยเหลือเขาก็จะช่วยเรานะคะทีนี้เกิดว่าชาวราศีเมษบางคนเขาไม่ได้เดือดร้อนอย่างนั้นล่ะเขามีเงินทุนอยู่ล่ะเขาอยากจะไปลงทุนทำธุรกิจส่วนตัวจะทำได้สำเร็จไหม ชาวราศีเมษสำหรับใครที่คิดจะทำธุรกิจส่วนตัว บางคนก็อยากรู้ว่างั้นฉันจะทำใกล้บ้านดีหรือทำไกลบ้านดีแล้วทำแล้วจะประสบความสำเร็จไปในทิศทางไหนถ้าทำใกล้บ้านเป็นยังไงใกล้บ้านบอกได้เลยว่าไม่โอเคยังไงก็พอลงทุนทำไปแล้วแรกๆก็ดูชิลๆมันน่าทำดูแบบว่า ฉันรู้สึกว่าฉันทำได้พอลงไปแล้วปุ๊บเนี่ยจะมีแต่เรื่องเครียดเลยพอเครียดมากๆเนี่ยมันเหมือนกับว่าธุรกิจมันไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่เราตั้งใจพอเราเครียดมากๆเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นท้อฉันไม่ทำอะไรเลยดีกว่าฉันอยู่เฉยๆเลยดีกว่ากลายเป็นว่าใกล้บ้านก็ทำไม่ได้นะไม่โอเคนะไม่ประสบความสำเร็จแล้วไปทำไกลบ้านแหละไกลบ้านยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยเหนื่อยยิ่งกว่าเดิมอีกไหนจะต้องเดินทางไหนจะต้อง งานเดิมก็มีอยู่งานเก่าเราทำอยู่งานใหม่ก็เกิดขึ้นมันกลายเป็นว่าห่วงหน้าพะวงหลังมากเกินไปมันเหนื่อยมากเกินไปหนักเข้ารู้สึกท้อฉันไม่เอาแล้วฉันทิ้งดีกว่าแต่ถ้าทำไกลบ้านเนี่ยถ้าใช้ความมานะอดทนมากหน่อย ก็มันก็จะประสบความสำเร็จได้แต่ทีเนี้ยมันจะถึงเวลานั้นนะเราจะมีความรู้สึกว่ามันได้ไม่คุ้มเสียหนักเข้ามันก็เลยกลายเป็นว่าชาวราศีเมษในช่วงเดือนกันยายนนี้ควรอยู่นิ่งๆไม่ควรคิดที่จะลงทุนทำอะไรทั้งสิ้นนะคะแม้กระทั่งที่ใครบางคนที่ชอบเล่นหุ้นในเดือนกันยายนนี้โอเคไหมสำหรับการเล่นหุ้นถ้าฉันไม่ค้าขายฉันไม่ทำธุรกิจส่วนตัวแหละฉันเป็นคนชอบเล่นหุ้นจะดีไหมในเดือนกันยาบอกได้เลยว่าชาวราศีเมษเล่นหุ้นในเดือนกันยานี้มันไม่ประสบความสำเร็จนะมันไม่ดีอย่างที่เราคาดคิดเอาไว้อย่างเช่นว่าเราเคยมีโบรกเกอร์บอกว่าอันนี้ดีขายอันนี้รีบขายเลยขายแล้วจะได้กำไรหรือซื้อตัวนี้เลยตัวนี้ซื้อมาแล้วเดี๋ยวเราเอามาเก็งกำไรได้ผลปรากฏว่ามันจะไม่เป็นอย่างที่คิดมันจะกลายเป็นกลับตาลปัตรไปซะนี่นะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษในช่วงเดือนกันยายนนี้ควรอยู่นิ่งๆสำหรับใครที่ชอบ ซื้อเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ซื้อมาขายไปเอาไว้เก็งกำไรเดือนนี้ก็ควรอยู่ให้นิ่งๆจะเป็นดีที่สุดนะคะเพราะว่ามันยังไม่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะทำอะไรในช่วงเดือนนี้อาจจะมีการติดขัดเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีเมษนะ ทีนี้เรามาดูว่าสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่ คนที่ทำงานประจำเจ้านายลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานคิดยังไงกับเราเพื่อนร่วมงานเนี่ยตอนนี้เขาก็มองเราว่าเป็นคนที่นิสัยชอบทำเรื่องเล็กให้มันเป็นเรื่องใหญ่เขาอาจจะ มีการนินทาว่าร้ายเราเกิดขึ้นได้ถ้าเราไปเคยมีเรื่องหรือไปอารมณ์เหวี่ยงใส่เขาแต่ถ้าเราดีใส่เขาอ่อนน้อมถ่อมตนใส่อะไรๆก็หยวนหยวนยอมยอมเนี่ยเขาก็ไม่ได้จะนินทาเราอย่างเดียวนะเขาก็สรรเสริญยกย่องเราได้นะคะเพราะว่าตัวเขา มันเป็นอยู่ที่ว่าตัวเราเองตัวเราเนี่ยทำให้มีศัตรูหรือทำให้มีมิตรมันขึ้นอยู่ที่คำพูดของเราถ้า เพราะว่าเพื่อนร่วมงานในที่นี้มองว่าถ้าเกิดว่า คุณไปทำตัวเป็นศัตรูกับเขาคุณจะถูกการที่เรียกว่า เขาเรียกว่าเล่นพรรคเล่นพวกเขาก็จะไปบอกต่อยุแย่ต่อแล้วว่าการบอกต่อของแต่ละคนเนี่ยมันไม่ได้บอกเฉพาะเท่าที่เราเป็นยังไงมันก็ต้องเติมไฟใส่ไข่ให้มันแลดูยิ่งแบบว่ามีอรรถรสในการพูดคุยเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษก็ถ้าเราอยากที่จะมีมิตรเราอยากจะผูกมิตรเราก็ทำตัวให้เป็นมิตรเราก็จะได้มิตรที่ดีกลับมาแต่ถ้าเราอะไรนิดอะไรหน่อยเราก็โมโหในตอนนี้เราก็อาจจะว่าปากปลาใสน้ำใจเชือดคอจากเพื่อนร่วมงานก็ได้ด้วยกันว่าเจอเราต่อหน้าเราก็คุณพี่คะคุณพี่ขารับหลังเราหรือเราเดินแค่เดินคล้อยหลังไปสักนิดนึงเขาก็นินทาว่าร้ายเราแล้วแบบนี้มันก็จะเป็นไปได้นะคะสำหรับเพื่อนร่วมงานทีนี้เจ้านายเราคิดยังไงกับเราเจ้านายถือว่าดีนะเขารักเราดูแลเราเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่ดีที่สุดเลยเนี่ยเราควรที่จะอย่าขัดแย้งกับเจ้านายมากเกินไปอย่าอารมณ์เหวี่ยงมากเกินไปเพราะว่าเจ้านายเขาก็ยังรักเมตตาเราอยู่เหมือนพี่รักน้องเลยแหละนะคะมีอะไรเดือดร้อนเราสามารถพึ่งพาเจ้านายได้ทีนี้เรามาดูว่าถ้าเกิดเราเป็นเจ้าของธุรกิจเองล่ะลูกน้องบริวารคิดอย่างไรกับเรา <coughs> ลูกน้องบริวารก็จะมองว่าเราอะ ขี้โมโห เวลาโมโหก็เอะอะโวยวายว่าเก่งด่าเก่งขี้บ่นนะคะแต่ถามว่า ลูกน้องบริวารถ้าเราเป็นแบบในลักษณะที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยลูกน้องบริวารเขาก็จะนินทาเรานะว่าโอ้โหเจ้านายไม่ไหวเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าเราอะมีเมตตาใส่เขาเราพูดดีๆใส่เขาเขาก็จะเอาเราไปสรรเสริญยกย่องเรานะคะว่า เขาได้เจ้านายดีเจ้านายมีเมตตาพูดจาดีถึงแม้เขาจะทำอะไรผิดพลาดเราก็พูดกับเขาด้วยเหตุผลเราไม่ได้ใช้อารมณ์ใส่ไปเอะอะโวยวายใส่เขาเพราะว่าในช่วงวิกฤตเนี่ยตั้งแต่หลังโควิดมาเนี่ยที่เปิดล็อกดาวน์ต่างๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายถึงว่า เศรษฐกิจมันดีขึ้นเลยเมื่อไหร่เศรษฐกิจมันก็ยังย่ำแย่อยู่เพราะฉะนั้นน่ะคนเราเนี่ยมันไม่ใช่เครียดแต่แค่ตัวเราแต่เพียงผู้เดียวมันเครียดด้วยกันทุกคนเพราะฉะนั้นเครียดกับเครียดมาเจอกันเนี่ยทางที่ดีที่สุดเนี่ยเราอารมณ์ดียิ้มแย้มใส่กันเนี่ยความเครียดมันจะได้ทุเลาลงถึงแม้ในใจจริงๆลึกๆแล้วมันไม่ได้คลายเครียดไปไหนเลยแต่ว่ามันทำให้อารมณ์เราผ่องใสขึ้นมันจะดีกว่านะคะ <coughs> ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องความรักของชาวราศีเมษกันบ้างว่าช่วงนี้คนโสดจะเป็นยังไงชาวราศีเมษใครโสดก็ยังต้องคงโสดต่อไปก่อนเนาะยังไม่พร้อมที่จะมีใครเข้ามาในชีวิตรู้สึกว่า ฉันยังมีเรื่องเครียดๆฉันอยากจะเรื่องเคลียร์ตัวเองให้มันจบๆก่อนยังไม่อยากที่จะรับใครเข้ามาหรือถ้าเกิดว่าใครที่มีคนคุยแล้วรับคนเข้ามาแล้วอย่างเงี้ยก็อาจจะเจอคนที่มีลักษณะที่เรียกว่าเครียดง่ายป่วยบ่อยแล้วก็บางทีอาจจะแบบว่ามีเรื่องถกเถียงกันอยู่เรื่อยนะคะอาจจะมีเรื่องเถียงกันความคิดเห็นไม่ลงรอยกันขัดแย้งกันตลอดเวลาแล้วอาจจะเจอคนที่เขาเรียกว่า ไม่ได้คุยกับเราแค่เพียงคนเดียวอาจจะเป็นเหมือนเราเป็นหนึ่งในตัวเลือกเท่านั้นเองนะคะมันก็เลยทำให้มีปัญหาที่จะต้องคุยกันทะเลาะกันเถียงกันอยู่เรื่อยๆนะคะแต่สำหรับใครที่มีคู่ครองแล้วแต่งงานแล้วในช่วงนี้คู่ครองของคุณน่ะ ก็รักใคร่ดูแลเราดีนะเพียงแต่ตัวเราเองเนี่ยอารมณ์เหวี่ยงง่ายไปสักนิดนึงจริงๆแล้วคู่ครองคุณน่ะเขาเป็นคนดีแต่ไอ้คนที่จ้องหาเรื่องจะเป็นตัวเราซะมากกว่านะคะอะไรนิดอะไรหน่อยเราก็เก็บเอามาเป็นเรื่องหรือบางทีพูดอะไรไปสักนิดนึงเราก็เริ่มเขาพูดอะไรมาสักหน่อยนึงปุ๊บเราก็เริ่มขัดแย้งในความรู้สึกละเราก็จะเริ่มแย้งไปละเริ่มโต้ตอบไปแล้วเลยกลายเป็นว่าต้องระมัดระวังนะอย่าทำเรื่องเล็กให้มันเป็นเรื่องใหญ่พยายามที่เราต้อง ดูที่จิตของเราเอาง่ายๆเหมือนเอาธรรมะเขาสอนเลยมันต้องดูที่จิตแล้วว่าจิตเราตอนนั้นนะที่รับฟังแล้วเนี่ยเรารับฟังด้วยการที่ ฟังเรื่องราวนั้นหรือกำลังจิตกำลังหงุดหงิดอยู่พอฟังอะไรปุ๊บมันก็หงุดหงิดไปซะทุกเรื่องมันก็เลยจะกลายเป็นว่าทำให้คนที่เขาอยู่กับเราเขารู้สึกเสียใจได้นะเขาอยากจะคุยอะไรกับเราดีๆเขาอยากจะให้เรามีความสุขแต่เรากลับกลายเป็นว่าหงุดหงิดใส่เขาตลอดเวลาก็แก้ไขตัวเราตรงนี้ซะจะดีกว่านะคะทีนี้มาดูถึงสุขภาพดีกว่าสุขภาพของชาวราศีเมษเนี่ยให้ระวังเรื่องการปวดหัวไมเกรนนะคะสาเหตุมาจากการคิดมากเครียดระวังเรื่องความดัน ระวังเรื่องเส้นเลือดด้วยนะ เส้นเลือดที่สมองแตกตีบตันได้เพราะว่าเราอาจจะมีเรื่องเครียดๆไอ้เส้นเลือดในสมองแตกตีบตันนี่มันไม่ใช่ช่วงวัยรุ่นนะอาจจะ50อัพขึ้นไปแล้วเนี่ย ให้คนที่เข้ามาดูก็ต้องมีหลากหลายอายุเพราะฉะนั้นน่ะก็ต้องดูว่าถ้าเป็นวัยรุ่นหน่อยมันก็อาจจะเป็นแค่ปวดหัวไมเกรนเครียดจากการเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าอายุมากๆไปแล้วมันเครียดหลายอย่างก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะเรื่องช่วงศีรษะเนี่ยก็คือเรื่องปวดหัวไมเกรนเส้นเลือดแตกตีบตันความดันเกิดขึ้นได้นะคะแล้วก็ช่วงคอช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมันก็อาจที่จะมีไอมีเสมหะ ต่อมทอนซิลอักเสบเกิดขึ้นนะคะก็ให้เรา ดูแลสุขภาพตรงจุดนี้ด้วยและที่สำคัญบางคนเนี่ยเครียดมากๆกินอาหารไม่เป็นเวลาโรคกระเพาะก็กำลังจะมาเยี่ยมเยียนแล้วนะสำหรับชาวราศีเมษใครที่อายุ50อัพไปแล้วไปตรวจหน่อยถ้าเกิดเรารู้สึกแน่นรู้สึกเจ็บที่ตรงหัวใจตรงหน้าอกเนี่ยโรคหัวใจกำลังจะมาเยี่ยมคุณด้วยนะคะแล้วใครที่นั่งทำงานนานๆไม่ค่อยได้ลุกขึ้นขยับเขยื้อนไปไหนลำไส้อะก็เริ่มที่จะอุดตันถ่ายไม่เป็นเวลาหรือบางที2วัน3วันถ่ายทีก็ไปหายามากินที่มันดีท็อกลำไส้ให้ระบบขับถ่ายของเราเป็นปกติซะมันก็จะทำให้ปลอดภัยได้จะได้ไม่ต้องมาอุดตันเก็บไว้นานๆแล้วมันจะกลายเป็นอย่างอื่นไปกลายเป็นโรคร้ายไปได้นะคะณตอนนี้ก็แค่เพียงแต่ว่ามันถ่ายไม่เป็นเวลาสำหรับใครที่ไม่มีเวลาที่จะลุกขึ้นไปไหนแต่ว่าสำหรับใครที่อายุ50อัพไปแล้วเนี่ยระบบสืบพันธุ์อย่างเช่นว่าผู้หญิงก็ให้ระวังเรื่องมดลูกอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีเนื้องอกมีซีสต์หรือเปล่านะคะไปตรวจดูมันอาจจะขยายตัวใหญ่ขึ้นนะคะหรือถ้าสมมุติว่าไม่ใช่สมมุติเรื่องจริงก็ถ้าสมมุติว่าเป็นผู้ชายสมมุติอีกแล้วติดคำว่าสมมุติขออภัยนะคะถ้าเป็นผู้ชายนะคะคุณผู้ชายก็ต้องระวังเรื่องต่อมลูกหมากนะคะต่อมมันจะทำให้ระบบขับถ่ายเดี๋ยวฉี่กระปิดกระปอยกระปิดกระปอยอยู่อย่างเงี้ยนะอาจจะต่อมลูกหมากมีปัญหาเกิดขึ้น ใครที่อายุ50อัพ40อัพ50อัพไปแล้วก็เรื่องข้อเข่าเสื่อมนะคะเดินแล้วมันก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บมันเริ่มไม่เหมือนเดิมแล้วข้อเข่าการเป็นตะคริวที่น่องนะคะแล้วก็ ข้อเท้า เดินก็ต้องระมัดระวังเตะนู่นเตะนี่สำหรับชาวราศีเมษก็เป็นอยู่หลายจุดเหมือนกันนะแต่ว่าคนหนึ่งเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอาไปทั้งหมดทุกจุดเอาแค่เพียงจุดใดจุดหนึ่งก็พอหรือว่าบางคนก็ฉันอยากเหมาหมดทุกจุดเลยก็อันนั้นก็แล้วแต่ก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะที่มาดามพูดมาเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนจะต้องเป็นทุกโรคแต่ว่ามันจะมีบางโรคที่เราเป็นแต่บางคนเขาก็เป็นทุกโรคจริงๆก็มีนะคะก็พูดเพื่อให้ระมัดระวังแล้วก็จะได้แก้ไขได้ทีนี้เรามาดูถึงว่าชาวราศีเมษถ้าสมมติเป็นช่วงวัยรุ่นอยู่อยากที่จะเรียนต่อจบม.6 อยากต่อมหาลัยอยากต่อปริญญาโทจะได้ต่อสมดังใจปรารถนาไหมใครที่คิดอยากจะต่อคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองก็มี เขาเรียกว่ามีกำลังทรัพย์ที่จะพอกัดฟันส่งให้คุณเรียนต่อได้แต่ตัวคุณเองก็ต้อง ใช้ความพยายามมากหน่อยในการเรียนนะคะอาจที่จะต้องเหนื่อยมากหน่อยหรืออาจที่จะต้องมีการที่ว่าช่วยผู้ปกครองร่วมมือร่วมแรง ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันในการที่จะ ข้ามผ่านการเรียนนี้ให้มันจบได้สำเร็จด้วยการที่บางทีเราอาจจะเรียนไปด้วยทำงานพิเศษไปด้วยนะคะผู้ปกครองจะได้ไม่ต้องเครียดมากแต่เพียงผู้เดียวถามว่าผู้ปกครองส่งไหวไหมก็ส่งไหวคือตั้งใจที่จะส่งเพราะเราขอเรียน ท่านก็ให้เราเรียนแต่ท่านอาจที่จะเครียดแต่ไม่บอกเราก็ได้ว่าบางทีต้องไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาเพื่อให้ลูกเรียนหรือบางทีก็อาจจะเป็นการกู้กยศ มันก็สบายตอนเรียนที่เราไม่ต้องรับผิดชอบแต่ตัวเราจะต้องมาเหนื่อยตัวเราจะต้องมาเหนื่อยมาเครียดเอาตอนที่เราเรียนจบแล้วเราต้องไปใช้หนี้เขาก็ดูเอาแล้วกันว่าเราจะเอาลักษณะไหนแบบไหนแต่ถามว่าได้เรียนไหมก็ได้เรียนไม่ว่าจะต่อตรีต่อโทก็มีโอกาสได้เรียนต่อนะคะสำหรับชาวราศีเมษทีนี้เรามาดูถึงว่า <coughs> แล้วสังคมมองตัวคุณเป็นคนยังไงนิสัยยังไงสังคมมองว่าคุณเป็นคนท้อง่าย อะไรนิดอะไรหน่อยก็ท้อแท้หมดกำลังใจไม่อยากจะทำอะไรต่อแล้วคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จจริงๆแล้วคุณท้อมากเกินไปคุณตั้งเป้าสูงเกินไปถ้าคุณไม่คาดหวังและไม่ตั้งเป้าสูงเกินไปคุณจะมองเห็นความสำเร็จของตัวคุณคุณจะไม่ท้อคุณจะได้มีกำลังใจที่จะทำงานต่อเพราะตัวคุณเองท้อก็ง่ายเครียดก็ง่ายมันก็เลยกลายเป็นว่าระวังการเป็นซึมเศร้าได้อีกหนึ่งโรคด้วยนะคะเพราะมันท้อง่ายเกินไปจึงมองไม่เห็นความสำเร็จของตัวเองเพราะมันตั้งเป้าสูงเกินไปจึงมองไม่เห็นว่าเราสำเร็จแล้วก็มีนะคะแต่ถ้าคุณไม่ตั้งเป้าสูงคุณเหลียวกลับไปดูว่าสิ่งที่ผ่านมาที่เราทำมาเนี่ยมันประสบความสำเร็จบ้างไหมถ้ามันไม่มีเลยเราค่อยคิดท้อแต่ถ้ามันยังพอมีอยู่บ้างเราก็ปรับเปลี่ยนอารมณ์ของเราความคิดใหม่ว่าเราอย่าไปคาดหวังสูงจนถึงขนาดนั้นนะเราเอาให้มันเป็นไปตามความเป็นจริงค่อยเป็นค่อยไปเพราะในยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้คุณไปคาดหวังสูงมันคงเป็นไปไม่ได้นะคะมันก็เราก็อยู่ที่ตัวเราว่าถ้าเราหยุดการคาดหวังที่มากเกินไปเราจะมองเห็นความสำเร็จของตัวเราแล้วมันมีโอกาสที่จะสำเร็จไหม สำหรับใครที่ทำธุรกิจอยู่มีโอกาสที่จะสำเร็จนะเพราะคุณเป็นคนเก่งพูดเก่งมีวาทศิลป์ทางด้านการพูดแต่งานที่มันเหมาะกับคุณคืองานที่เขาเรียกว่าต้องเป็นงานอิสระ ไม่ชอบอยู่ในกฎข้อบังคับของใครถ้ามันมีกฎข้อบังคับเกิดขึ้นแล้วฉันจะรู้สึกว่าถูกควบคุมมากเกินไปฉันจะไม่ชอบถ้าทำอะไรแบบความคิดอิสระทำได้อย่างอิสระคุณจะทำออกมาได้ดีเพราะฉะนั้นอย่าท้อกับสิ่งที่เราทำตั้งอกตั้งใจทำแล้วมองหาความสำเร็จที่เราผ่านมาว่าเราทำไปสำเร็จมากน้อยแค่ไหนถ้าเราทำสำเร็จได้มากแค่นี้เราก็ค่อยๆเพิ่มเป้าของเราไปเรื่อยๆบอกได้เลยว่าวันข้างหน้าคุณจะก้าวสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้นะคะ ดวงของชาวราศีเมษบอกได้เลยว่าต้องเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่อย่าทำใหญ่เลยทีเดียวหรืออย่าคาดหวังใหญ่เลยทีเดียวมันจะไม่ประสบความสำเร็จทีนี้เรามาดูว่า ชาวราศีเมษจะมีโชคลาภไหม ชาวราศีเมษในช่วงเดือน กันยายนเนี้ยโชคลาภมีน้อยมากบอกได้เลยว่ามีน้อยมากเพราะฉะนั้นบางทีลงทุนไปไม่คุ้มเสียอย่าไปหวังลาภลอยอะไรเลยทั้งสิ้นช่วยเหลือตัวเองเป็นดีที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปหวังกับลาภลอยนะชาวราศีเมษในช่วงเดือนกันยายนนี้ยังไม่มีลาภลอยโชคลาภน้อยมากเรามาดูถึงว่าแล้วศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยล่ะสำหรับชาวราศีเมษในช่วงเดือนกันยายนนี้มีไหมศัตรูลับๆก็ไม่มีศัตรูเปิดเผยก็ไม่มีนะ มันเป็นช่วงจังหวะชีวิตของเราที่มันแบบว่าเราไม่โอเคเราไม่ได้ perfect สักเท่าไหร่มันจึงไม่มีใครที่จะมา คิดเป็นศัตรูหรือว่าคิดอิจฉาเรา ทีนี้ชาวราศีเมษ ถ้าทำอะไรเนี่ย เรา สิ่งหนึ่งที่มาดามจะเตือนก็คือไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นงานประจำไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือไม่ว่าคุณจะคิดทำอะไรคุณจะมักจะต้องเจอคู่แข่ง เพราะฉะนั้นงานของคุณเนี่ยมันจึงกลายเป็นว่างานของคุณมันโดดเด่นพอมันโดดเด่นปุ๊บเนี่ยเราจะเจอคู่แข่งคู่แข่งจะไปโจมตีแบบไหนอาจจะไปใส่ร้ายป้ายสีเราหรืออาจที่ว่าเราทำธุรกิจอะไรก็ตามมันจะมีคนลอกเลียนแบบเราพอลอกเลียนแบบเราแล้วเขาอาจจะไปโจมตีว่าของเราอ่ะดีสู้ของเขาไม่ได้ก็ต้องทำใจแล้วพยายามที่จะ active ตัวเราหรือพยายามที่จะอัปเกรดตัวเราอ่ะขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อที่ให้ลูกค้าดูว่าสิ่งที่เขาพูดได้รับรู้รับฟังมาเนี่ย เป็นการที่เรียกว่าเราถูกใส่ร้ายนะคะเรามีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังทำให้คนน่ะรู้จักเราได้เยอะมากขึ้นจากการกระทำของเราแล้วเราอาจจะมีชื่อเสียได้ด้วยจากการกระทำของเราอีกเช่นกันถ้าเราทำผลงานออกมาดีเราจะมีชื่อเสียงโด่งดังไม่ว่าจะธุรกิจหรือว่าแม้กระทั่งงานประจำมันก็จะทำให้ถ้างานประจำเจ้านายก็จะมองเห็นไงมองเห็นคุณค่าในตัวเราแต่ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวก็จะมีคนได้รับรู้ว่าเอ้ย ธุรกิจของที่นี่นะเขาซื่อสัตย์เขายุติธรรมเขาทำงานแบบตรงไปตรงมามันจะก็ทำให้เราอ่ะมีชื่อเสียงจากการบอกต่อแต่ถ้าเราทำอะไรที่ผิดพลาดผิดเพี้ยนไม่ตรงตามสเปคไม่ตรงตามเวลาคุณก็จะต้องถูกนินทาแล้วก็โดนบอกต่ออีกเช่นกันว่าอย่าไปซื้อของร้านนี้อย่าไปร่วมธุรกิจกับมันหรืออย่าไปทำธุรกิจกับไอ้เจ้านี้นะมันไม่ตรงเวลามันไม่ตรงสเปคมันไม่จริงสักอย่างอันเนี้ยมันก็จะมีชื่อเสียเกิดขึ้นได้มันมาจากตัวเราเองทั้งนั้นเพราะฉะนั้นให้รู้ไว้ว่าชาวราศีเมษไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรอยู่ก็ตามในตอนนี้คุณมีคู่แข่งเยอะเพราะฉะนั้นคุณอย่าเฉยคุณอย่านิ่งคุณอย่าเอาแต่ท้อคุณอย่าเอาแต่เครียดพอท้อเครียดปุ๊บเนี่ยสมองมันไม่พัฒนางานมันไม่ก้าวหน้า คู่แข่งไม่ใช่ลูกค้าขออภัยนะคะ คู่แข่งจะแซงหน้าเราได้แต่เมื่อไหร่ที่เราสลัดความทุกข์ออกจากใจเราไปซะเราคิดซะว่าทุกคนก็เป็นเหมือนเราแหละเราไม่แย่ที่สุดหรอกเรามองคนที่แย่ที่สุดแล้วเราก็มองคนที่ดีที่สุดไปพร้อมๆกันคนที่แย่เราก็จะได้มีกำลังใจว่าเรายังแย่เรายังดีกว่าเขาคนที่ดีกว่าเราเราก็จะได้มีความรู้สึกว่ามุ่งมั่นที่จะต้องพยายามไปให้ถึงเขาให้ได้ทำยังไงที่จะเป็นอย่างเขาให้ได้มันจะทำให้เรากระตือรือร้นขึ้นนะคะก็จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีเมษแล้วนะคะพบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มาดามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ